สวัสดี เอฟ ซี ช่องนางฟ้าพารวยทุกท่านนะคะ ห่างหายไปนานเนาะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินมาตามคุณลุงบุญตาให้นะคะ เลขวิ่งเด็ดๆวันนี้นะคะ คุณลุงบุญตาจะได้เลขอะไรนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ สี่สามก็มาเลขวิ่งบนเลยเนาะก็สำหรับงวดนี้จะได้เลขอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปตามชมกันเลยค่ะ ก็สวัสดี
คำนวณเข้าทุกงวดเนาะ
เอฟ ซี นะคะ
อืม
ช่องนางฟ้าพารวยทุกท่านเนาะห่างหายไปนานก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
ครับ อืม
แอดมินก็ไม่ค่อยจะสุขภาพดีเท่าไหร่เนาะท่านผู้ชม
อืม
ค่ะ งวดนี้อ่าพูดถึงงวดที่แล้วก่อนเนาะสี่สามเลขวิ่งมาบนเลยเนาะก็เข้าแบบเลขวิ่งอ่ะ
ครับ
ไม่ต้องกลับ
เนาะ
เลข
บอก
เลย
เลข
สี่ตัวก็มาสองตัวเลยเนาะไม่ต้องกลับ
บอกสี่ตัวก็มาสองตัวงวดก่อนก็เข้าเข้าทุกงวดเนาะเลขสี่ตัวลุงเนี่ย
ค่ะเลขวิ่งนี่คือพลาดไม่ได้เลยเนาะท่านผู้ชม
อืม เลยมาตามต่อลุงวันนี้
สำหรับงวดนี้เนาะสิบหกธันวาคมนะคะส่งท้าย
ส่งท้ายปีงวดสุดท้ายของปีหรือเปล่า
ส่งท้ายปีงวดสุดท้ายของปี
อ่า
จะโชคดีมีชัยหรือเปล่าเนาะกับคุณลุงบุญตานะคะ
อืม ครับวันนี้ร้อยซับนำโชคก็ไลฟ์สดทางแฟนเพจเนาะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะบรรยากาศสดๆเดี๋ยวทาง YouTube แอดก็จะทำคลิปเนาะตอนนี้บรรยากาศสดๆทาง
ค่ะ
แฟนเพจเข้ามาแล้วก็คนละไลค์คนละแชร์เนาะ
เริ่มเลยเหรอคะคุณลุงเอาวิ่งไปก่อนเนาะ
อืม
อืมเอาเอา
อ่าปล่อยเลยนะคะปล่อยเลยนะคะเลขวิ่งเนาะเดี๋ยว
เอามาเอาเอาเลยเอา
อืม
ส่องใกล้ๆนะคะ
ส่งได้เลยเนาะอืมเล็ก
อืมขอกลับกลับมาให้ เอฟ ซี ดูหน่อยได้ไหมคะกลับหัว
อืม เลขวิ่งสี่ตัวสี่ตัว
สี่ตัวนี้นะคะ
แต่ล่างนะมันมาเบิ้ลไงเก้าเก้ามันยังไงก็มาล้านเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
ก็มั่นใจเก้า
อืมแบบสี่งวดที่แล้วอ่ะมาเบิ้ลไง
มาล่าง
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็มาเบิ้ลเก้า
ครับ
อันนี้ก็สองกับเจ็ดข้างบนนะคะ
อืมสองเจ็ดบน
ค่ะก็หาตัวมาประกบหรือไม่แน่ก็อาจจะมาตัวนี้แหละนะท่านผู้ชม
สับกันไปสับกันมา
บางบางทีอาจจะสับกันไปสับกันมาจับคู่ได้เนาะ
จับคู่เลย
เหมือนงวดที่แล้วก็สี่สามบนอย่างนี้เนาะ
อืม จับ เนี่ยบนตรงตรงไม่ต้องกลับเลย
ครับ
ตรงไม่ต้องกลับนะคะบางทีก็มาสามตัวในเนี้ยนะคะ
บางทีก็มาสาม
สามตัวก็แตกก็มีสองตัวส่วนมากสองตัวนะคะหรือว่าอย่างไม่มาเลยก็มาตัวเดียวอย่างนี้เนาะก็ยังถือว่ามา
ครับ ถือว่ามาเข้าเนี่ย
ค่ะเข้าเนาะ
อยู่ที่เราจะจับคู่ใส่บางทีถ้าคนมีฝันคน
อืม
เรามีความฝันฝันมาแล้วมาจับคู่ใส่สี่ตัวของลุงได้เนาะ
ค่ะ
อืมอืม
ใช่
อืม
ก็คือมาแน่สองเจ็ดแล้วก็เก้างวดนี้นะคะมีสองมีเจ็ดมีเก้าอยู่ที่ว่าเราจะจับคู่ตัวไหนมาใส่หรือว่าอ่าถ้าท่านผู้ชมมั่นใจกับคุณลุงบุญตาหรือว่าไงก็ตามนี้ได้เลย
มาแน่ ก็ มีเลขในใจ ก็ ตามนี้ได้เนาะ
มีเลขในใจก็ได้
เลขเก้าเป็นเลขหกได้ไหมเนี่ยเลขเก้าเห็นเลขเก้าสองตัว
เป็นเลขหกก็ได้
เป็นเลขหกเลยนะก็ได้เนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่ บางทีก็มาหันหัวมาเป็นหกอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม
ครับ อืม
อ่า แล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณลุงใกล้
อืม
หวยออกแล้วมีเลขความฝันอะไรไหมคะมีความฝัน
เลขความฝันเนาะเดี๋ยวเล่าความฝันเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะเล่าเลยก็ได้ค่ะ
คืนหนึ่งก็ฝันว่าได้ใส่นาฬิกา
ครับ
ใส่นาฬิกาเอ้า นาฬิกาเรือนนี้ ใส่ไปมันหาย อ่าใส่ไปมันหายเอ้าหาหานาฬิกายังไม่เจอมาดูนาฬิกาในในมือก็ไม่มี แต่แขน แขนลุงอ่ะมันเป็นวงกลม เหมือนกับนาฬิกา แล้วมันก็เป็นเป็นรูเลยอ่ะ
เป็นรอย แขนเป็นรู
ครับ
เป็นรูลงไปลึกโบเลยอ่ะ
อ๋อ
เหมือนกับเป็นแผลเลยแต่ว่ามันไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวด เป็นรอยโบลงไป
เป็นรอย
อื
วงกลมวงกลมเลยอ่ะ
รูปนาฬิกาเลย
ม
เหมือนรูปนาฬิกา
อ๋อ
ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ก็ก็ก็ฝันฝันคืนหนึ่ง ส่วนคืน อันนี้อันนี้ฝันคืนที่หนึ่งเนาะคืนที่สองมาฝันว่าได้จับปลาสามตัวหรือสี่ตัวเป็นปลาดุก
ครับ
อืม
อืมอันนั้นจับปลาสามตัวหรือสี่ตัวประมาณนี้
ปลาดุกนี่ก็ต้องตีให้ถูกด้วยเนาะ
อืมปลาดุกมันส่วนมากจะเป็นแปดถ้าเป็นปลาช่อนมันจะเป็นเจ็ด
อ
อื
ื
ม
ม
อืม
ก็ปลาดุกนี่ลุงตีเป็นแปดเนาะ
อืม
ถ้าปลาช่อนเป็นเจ็ด
เออ
อืม
นี่มันจะจะมันจะฝันสองคืน เดี๋ยวคืนที่สามนี่มัน อ่า ฝันตรงไหนเนาะ เดี๋ยวคิดไปก่อนคุยไปก่อนเดี๋ยวลุงคิดก่อนว่ามันฝันที่สามนี่จำได้ว่าแวบๆมีอะไร
อ่าก็ดูสำหรับเลขวิ่งไปก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ดูเลขวิ่ง
ดูเลขวิ่งเนาะ
สองกับเจ็ดแล้วก็เก้ามาแน่นอนนะคะ ก็
มาแน่เนาะสี่ตัวนี้มายังไงต้องมา
ใช่
ถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีสี่ตัวนี้
เมื่อกี้ก็
อันนี้คือ
อืม
นาฬิกาข้อมือ
อืม
อ่า
หายเป็นรู
แล้วก็ จับปลาแล้วก็อะไรนะฝัน
หายก็ปกติก็เป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะคุณพี่เนาะ
อืมหายก็เป็นศูนย์แหละ
เป็นศูนย์แล้วก็เป็นวงกลมในข้อมืออีกก็
เป็น
เท่ากับ
ศูนย์อีก
ศูนย์
ศูนย์แหละ
อืม
อ่า
เนาะ แล้วก็ แขน นะ
แขนเป็นหนึ่งหรือเปล่า
แขน
อืม
อืม
นะไม่ใช่มือเนาะถ้ามือก็ต้องเป็นห้าเนาะอันนี้คือแขน
อืม ไม่มือมือต้องเป็นห้านิ้ว แขนเป็นหนึ่ง
อืม
ค่ะ
แล้วเออฝันเห็นพี่ชายคืนที่สามนะ ฝันเห็นพี่ชาย คนโต
ครับ
เออแกอยู่บ้านเลขที่ยี่ ยี่สาม หมู่เก้า แต่บ้านแกน่ะมีคนมาฟ้อนรำทำเพลงเต้นสนุกสนานมาในบ้านพี่ชายคนโต
อืม
อ่าบ้านเลขที่
คือมีงานฉลองเหรอคะ
ใช่มีมีมีงานฉลองแต่ไปดูบ้านเลขที่เพิ่นนั่นสองสามบ้านหมู่ที่เก้า
อืมเก้ามาอีกแล้วนะคะ
อืมหมู่ที่
อืม
มาแล้วมาโผล่แล้ว
เก้า
เก้าเก้า
นะคะ
ก็ตรงกับเลขวิ่งเลยนะอืม
สองก็โผล่แล้วนะคะ
อ่า
สองก็พอแล้ว
นี่แหละนี่แหละมันประมาณเนี้ยเดี๋ยวลุงเขียนให้เลยเนาะประมาณนี้แหละที่ว่าฝันนะสามสามสามวันน่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมเดี๋ยวลุงจะเขียน
ตีเป็นเลข
ตี
ตี
มาให้ท่านผู้
เป็นเลข
เป็นเลขให้เลยเด้อแล้ว
ชม
เอฟ ซี ก็ตีเอาเองอ่าว่าตีจะตีตรงกันกับลุงไหม
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู
อืม ส่วนลุงก็จะจดไปตามนี้เลยอืมเอาเอาเอาสามตัวก่อนอืม
มาแล้วนะคะ อ่า
เอาสามตัวก่อน
สี่หนึ่งห้า สามตัว
สองตัวชุดแรกเนาะ
ค่ะ
อืม
หนึ่งสองห้า
หนึ่ง สอง ห้า
สามสองศูนย์นะคะ สามเก้าแปด พี่
อันนี้สี่สี่ชุด
ตียุงในแขนให้หน่อย
โดนไหม โดนไหม
อันนี้สามตัวหาจับลอตเตอรี่ไปเลยเด้อหน้าหลัง
อืม สามตัวเนาะ
อ่า สามตัวนะคะ
เห็นแล้วคลิป แคปหน้าจอแล้วไปหาจับหาจองเลยเนาะ หาจับ
ค่ะ
อืม
หาจองเดี๋ยวมันหาไม่ได้เพราะโค้งสุดท้ายแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
สี่หนึ่งห้า หนึ่งสองห้า สามสองศูนย์ สามเก้าแปด อ๋อ ก็จะมีคือจับคู่เข้ากับเลขวิ่งหมดเลยเนาะ
อืม
ก็
อืม
นะ
มันจะมีเลขวิ่งอ่ะมี
แต่ว่า
มี
สี่หนึ่งห้าเหมือนจะ
สี่หนึ่งห้ามันเกี่ยวกับรถเราแต่แต่ตัวนี้เลขรถประจำที่อ่าก็เหมือนกับว่าในในในความฝันก็ยังคลับคล้ายครับว่าเราเลี้ยวแล้วมันมันเบียดใช่ใช่มันเบียดก็เลยเอาสี่หนึ่งห้ามา
อ๋อ ที่ขี่ ขับรถ ค่ะ
ค่ะ
อืม
สี่หนึ่งห้า
แล้วแล้ว
หนึ่งสองห้า
เดี๋ยว ชัดไหมล่ะเห็นไหม
สามสองศูนย์
ชัดค่ะชัด
สามเก้าแปดชัดอยู่
เออเออส่วนสองห้าเนี่ยก็คือเลขตัวนี้เนาะเลขวิเอ่อสูตรคำนวณเนาะสองห้าสองสองศูนย์นี่ก็สองศูนย์นี่ก็สูตรคำนวณสองมาแรง
อืม จับเข้ากับฝันนาฬิกาเนาะ
อืม
ใช่มันนาฬิกานี่แหละตีนาฬิกามือนี่แหละแล้วก็ไอ้เก้าแปด
ฝันจับปลาเหรอ
เก้าแปดนี่ก็คือใช่จับปลานี่มันเป็นเก้าเก้ามาแน่นอนแล้วปลาก็แปด
อืม ครับ
แปดนี่ก็คือเราเอามาใส่กับเก้า
อืม
อืม
อืมนี่อันนี้เดี๋ยวเอาสองตัวไปเลยเนาะสองตัวล่างเด้อ
สองตัว ขอสองตัวเน้นๆเลยค่ะ
สองตัวล่างเอาสองตัวล่างเดี๋ยวสองตัวล่างจะมีอย่างนี้
อืม
อืม
ห้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
อืม ตัวเน้นตัวเน้น
ค่ะ ตัวเน้นเน้นตัวที่ชอบ
ตัวชอบของลุงเนาะ
ตัวชอบเลยเด้อเอาแค่นี้แหละไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องเยอะ เอาสี่ตัวสี่ตัวเลย ก็ตัวเก่าแหละ ก็ตัวจากตัดจากตัวนี้แหละ สอง
ตัด
อืม
ห้าหนึ่งห้า
ตัดจาก เลขสามตัวนะลุงเนาะ
ตัดจากเลขสามตัว เอาตัวรองเด้อเดี๋ยว ตัวรองมัน
ตัวรองตัวกันเนาะ
เอ่อสองสามกับอะไรนะศูนย์เก้าบ่หมู อืม นี่นี่นี่ตัวรอง อ่ะ ดูดีๆ มันไม่พลาดอยู่แล้ว จะว่าเยอะก็เยอะ
ค่ะ
แต่ว่าคืออยากให้มันถูกไง
อืม
ลุงอยากให้ เอฟ ซี ถูก
อยากให้ เอฟ ซี ได้เนาะ
ใช่ คือมา มาเนี่ยมันมาอยู่แล้ว อืม
มันมาอยู่แล้วลูกเลขของลุงบุญตานี่มา
คุณลุงมนตามั่นใจนะคะ
มั่นใจ แล้ว
สำหรับเลขวิ่งนี่คือที่หนึ่งอยู่แล้วไม่พลาดอยู่แล้ว
มันไม่พลาดอยู่แล้วอืม
ไม่พลาดอยู่แล้วเนาะ
ถ้าเล่น
ไม่ตัวไหนก็ตัวหนึ่งไม่สองตัวก็สามตัวมาอย่างเงี้ยอยู่ทั้งปีนะคะท่านผู้ชมอาจจะ
อืม
อืม
พลาดพลาดก็แค่งวดเดียวเนาะคุณลุงเนาะ
เคยพลาดงวดหนึ่ง
สำหรับลูกเอ่อเลขวิ่งนะคะในปีนี้
เพราะมันออกบ่อยไง ไอ้สองหกสองหกอ่ะ มันพลาด
ค่ะค่ะ
คำนวณผิด ที่มันติดกันไงสองหกสองหกอ่ะ
อ่า
ค่ะ
ต่องวดเลยอืม
ตอนนั้นเนาะ
มันมันมาออกต่อ
มันต่องวดแล้ว
ที่มา
งวดเนาะ
คำนวณมาแล้วมันก็ได้ตัวอื่นอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
อันนี้คือสำหรับเลขวิ่งเนาะสำหรับเลขความฝันก็เอามาจับใส่กับเลขวิ่งนะคะ
อืม
ก็เป็น
อย่าง อย่างห้าศูนย์อย่างเงี้ย คือมันนาฬิกาน่ะนะ
ค่ะ
นาฬิกามือห้า ศูนย์ก็ศูนย์อยู่แล้ว
อืม
นานาฬิกาอยู่ในมือหาย ศูนย์หาย
ค่ะ
แล้วก็มันเป็นวงกลมอยู่ในมือ เหมือนกับจะมือจะ
ก็ศูนย์อีก
มือจะขาดอ่ะ มันเป็นวงกลมเลยมือแต่ไม่เจ็บ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม ตัวนี้ไม่เคยฝันอย่างนี้ ถ้าเคยฝันอย่างนี้มันตั้งแต่เป็นหนุ่มนะ ออกแล้วตรงเป๊ะเลยนะห้าศูนย์เลยนะ
อืม
อืม
นาฬิกาฝันว่าได้ใส่นาฬิกาหรือนาฬิกาหายประมาณเนี้ยจำได้อ่ะ
อืม
ตั้งแต่เป็นหนุ่มก็คือมาห้าศูนย์
ตั้งแต่เป็นหนุ่ม ห้าศูนย์เลย ตั้งแต่เป็นหนุ่ม
ค่ะ
จนจนได้บอกสมัยนั้น อ่าแม่ไปซื้อ
อืม
อ่า ใต้ดินบ่สิบบาทถูกดีใจจน
อืม
ค่ะ
อ่า ตอนนั้นนะจำได้ว่านาฬิกาหายกับมือ
อืม
อ่า แค่นาฬิกาหายนี่กับมือมือก็เป็นรูเป็นวงกลมดำดำไม่
ค่ะ
เป็นรูป
ไม่แดงไม่อะไรนะดำดำ
เป็นวงกลมเป็นรูปนาฬิกาเลยบอลลุง
ใช่เป็นรูปนาฬิกาเลย
อยู่ตรงแขนเอ่อ
อืม
ตรงแขนเลย
ลุงเลยลุงตีที่นาฬิกาหาย
ตีไปห้าศูนย์เลย
อ๋อแต่
ค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้เนาะท่านผู้ชม
มันชัดไหมนี่มันชัดไหมนี่ดูดูเหมือนไม่ค่อยชัดนะ
ชัดอยู่ค่ะชัด
ชัดอยู่ชัด
เอฟซีว่า
อยู่
เห็นเห็นในกล้องชัดอยู่
ชัดไหม อืม
เห็นในกล้องชัดอืม
ในกล้องชัดนะคะ
แล้วเอาตัวที่ชอบไหม เอาเน้นไหม
ค่ะวง
เอาตัวเน้นของลุง
อ่าตัวเน้นเนาะ
อ่า ตัวเน้นเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเอาตัวเน้นเน้นเน้นให้
ครับ อืมห้า
ทำไม
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
อืม
มั่นใจห้าศูนย์อ่า
มั่นใจนี่แหละห้าศูนย์นี่แหละ
มั่นใจห้าศูนย์งวดนี้นะ
อืม
ห้าศูนย์เหมือนกับข่าวฝันข้างก่อน
คะ
อืมห้าศูนย์ก็คือ
เนาะ
สองเราน่ะมันมาอีกแล้ว อืม
อืม
สองเลขวิ่งเนาะอืม
ห้าศูนย์กับห้าสอง
ค่ะ
ห้าศูนย์กับห้าสองเนี่ย
อืม
แต่สามตัวก็มาเน้นไปทางนี้
อ๋อ สามเก้าแปดนะ
อืม
สาม
คะ
อันนี้บนนะ
เก้าแปด
อืม
อืม
อย่าลืมเก้าเป็นหกหกเป็นเก้านะคะ
สามเก้าแปด
ท่านผู้ชมเลขเดียวกันเนาะ
นี่เด้อ เอาสองชุดเนี่ย เอาอย่างนี้
หนึ่งสองห้านะคะ
อืม
ถ้า เอฟซี
มาแล้ว
ไม่เคยยืนเลยนะทุกครั้ง
อ่า
ยืนก่อนนะคะ เพราะว่ากลัว
อ่า มันมันไม่ชัดกลัวมันไม่ชัด
กลัวไม่ชัด
ก็มองไม่ชัดเนาะมัน
อ่า
ปากกาก็ไม่ออกด้วยเนาะปากกาปากกาก็ไม่ออกด้วยวันนี้
มันลมด้วยมันลมด้วยเออ คือ เอฟ ซี
อ่า
ถ้าบอกถ้าถ้าคิดว่ามันเยอะใช่ไหมให้ซื้ออย่างน้อยก็ต้องซื้อสี่ตัวนี้
ครับ
หนึ่งสองห้ากับสามเก้าแปด สามตัวนะ
อืม
แล้วก็ตัดซื้อสองตัว สองตัวก็อย่าลืมตัดเพราะสองตัวลุงเอามานี่อยู่แล้วนี่
ครับ
อ่ามามามานี่อยู่แล้วไอ้สองห้า
จัดให้เนาะ
อ่าแล้วตัวที่ชอบมากๆก็คือห้าศูนย์กับสองห้า
ครับ
อ่าดูดีๆนี่คือสี่ตัวนี่อย่าขาดเนี่ย อ่าสามตัวสองสองห้ากับห้าศูนย์เนี่ยอ่า
อืมถ้าใครถ้าใครงบน้อยก็ตามที่ลุงอันนี้ไว้เนาะ
เอาเลย ใช่คือสองนี่มัน มาอย่างนี้ใช่ไหมแต่มือขาดเนี่ยลุงกับมั่นใจว่าห้ามือขาดก็อยากจะเอา
ครับ
เอาห้าให้ ให้หลายตัวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย คือคือมือขาดยังไงห้ามันก็จะมานะ
ครับ
อืม อันนี้สองสามคือบ้านเลขที่พี่ชายศูนย์เก้าก็คือ หมู่หมู่ที่เก้า
หมวดที่เก้าที่ฝันว่าเห็น
ที่ฝันเห็นคนไปแห่ไปเต้นรำทำเพลง
ครับ
อืม เนี่ย
มีงานฉลอง
มีงานฉลองแล้วก็สี่ตัวนี่อย่าลืมเน้นเลย ไปหาจับไปเลยคนละใบสองใบเลยนี่เรียกล่าง
ค่ะ
ครับ
สองใบก็ยังดี
คนคนละใบสองใบ
เออสองใบสามใบ
จะได้มีโชคส่งท้ายปีเก่าเนาะวันนี้เป็นงวดสุดท้ายของปีหกเจ็ดแล้วใช่ปะ
นั่นแหละนะ อ่าน่าจะใช่
อืม
ออก ปีใหม่ออกวันที่เท่าไหร่ไม่รู้
ได้ยินได้ยินข่าวเขาเลื่อนเป็นวันที่สองมกรา
บ่าอ๋อ
อืม
ค่ะ งวดนี้ก็เลยจะเป็นงวดสุดท้ายใช่ไหม
ได้ อืม
ค่ะ ของปีนี้นะคะ
ของ
อืม
ก็
ปีนี้
ฝากไว้ด้วยเนาะกับเลขคุณลุงบุญตาฝันแม่น แล้วก็เลขวิ่งเด็ดนะคะ งวดนี้
เบอร์โทรก็
เบอร์โทรก็บอก
อืม
บอกไปเลย
บอกเลยค่ะ ศูนย์แปดห้า เนาะ
อืม
เจ็ดหกหก แปดสี่ศูนย์หก นะคะ อยาก
อืมร้อยซับก็ลงเบอร์โทรไปด้วยเด้อ
อยากรู้ก็โทรโทรมาหาคุณลุงก่อนได้นะคะท่านผู้ชม
ครับครับ ถ้า ถ้าโค้งสุดท้ายวันสุดท้ายอยากมีอะไรอีกก็โทรหาลุงด้วยเบอร์นี้เนาะ
อืม
ศูนย์แปดห้า เจ็ดหกหกแปดสี่ศูนย์หก
ศูนย์แปดห้า
นะคะ
ถ้าใครอยากจะทำบุญร่วมกับลุงก็ลุงก็เป็นสะพานบุญให้เหมือนเดิม
ครับ
ก็มีทยอยทยอยมากันเรื่อยๆอยู่แต่ เอฟ ซี คงจะไม่ได้เยอะมั้งคนละเล็กคนละน้อย
อืม
อ่ามันได้เลขวิ่งเยอะ
ครับ
เออก็โอนมาคนละห้าสิบคนละร้อยประมาณเนี้ยอ่าก็ยังเหลือเยอะอยู่ซุ้มประตู
ค่ะ ยังเหลือเยอะเลยแหละเนาะ
เหลือเยอะเหลือเยอะใช้งบไปประมาณสองแสนเนี่ยแต่ว่างบทั้งหมดมันอยู่แปดแสนนะอ่าก็ขอให้
อืม
เอฟ ซี ถูกอ่ะ
ครับ
ค่อยว่ากัน
ขอให้ เอฟ ซี ถูกก็ว่ากันเนาะ
อ่าค่อยว่ากันเรื่องทำบุญขอให้ถูกอ่ะ
เรื่องทำบุญ ถ้า ถ้าถูกถ้าอะไรแล้ว
ค่ะ
อ่า
ก็มีกำลังใจที่จะทำบุญเนาะ
ใช่มีกำลังใจที่จะทำบุญลุงก็มีกำลังใจที่กระตือรือร้นอยากจะเอ่อให้ เอฟ ซี ได้ถูกได้อะไรกัน
ได้มีโชคมีอะไรเนาะ
มีโชคมีลาภมีเงินใช้ปีใหม่กันปีใหม่ปีที่แล้วก็ได้กันอยู่เนาะ
จะได้ มีเงินปีใหม่เนาะ ครับ
เออเวลาลุงคุยอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเก้าเป็นหกไหมอ่ะ
อืม
อ่าใช่ไหมแต่มันเบิ้ลเก้าอ่ะยังไงเก้ามันก็มาแต่เราแต่ลุงก็ได้ไม่ได้ไม่ได้ตัดให้สองตัวนะเก้าแปดตัวเดียวเลยนะ
ครับ สามเก้าแปดนี้ เอฟ ซี จะตัดได้ก็ให้
อ่าก็ตัดเอาตัดเอาได้
ตัดเอาก็ได้เนาะ เพราะว่าถ้า
สามแปดสามเก้าก็ได้เก้าสามก็ได้
ครับ ครับ
ที่ตัวชอบไงอ่าสามตัวนี่สลับใส่กันก็ได้เด้อสามตัวเนี่ย
ค่ะ
อืม
อืม
สลับตำแหน่งได้เนาะ
สลับตำแหน่งได้เลยสามตัวเนี่ย
อ่าครับ
อืม
อืมอืม
โอเคเนาะ น่าจะเพียงพอแล้วเนาะสำหรับงวดนี้นะคะ
ครับ
ก็
ก็
ขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะ
โชคดีต้อนรับปีใหม่กันเนาะ
โชคดีนะคะต้อนรับปีใหม่
โชคดีโชคดีเด้อ เอฟซีต้อนรับปีใหม่มีเงินใช้สอยกันมีเงินไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่มีเงินซื้อของขวัญฝากผู้ที่เราชอบเรานับถือผู้หลักผู้ใหญ่เด้อลูกหลานหรือว่า
กันทุกๆคนเนาะ
เอฟ ซี ก็ทุกท่านขอให้จงมีความสุขความเจริญตามที่มีความคิดปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเด้อ
สาธ
สาธุสาธุ
ุ
ปีใหม่โชคดีโชคดีหกแปด
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ปีหกแปดต้อนรับปีใหม่เนาะ ปีหกแปด